สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า เดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ <coughs> ตั้งใจจะ จัดรายการสดไปทุกช่องทางที่ เราทำนะ คือ YouTube สี่ห้า สถานี แล้วก็ Facebook นะครับ แล้วก็ อีกที่หนึ่งก็คือ Twitter ประเด็นที่ตั้งใจจะพูดพี่น้องวันนี้นะ มันเป็นเรื่องน่าสนใจมากอะ ก็เลยอยากให้พี่น้องเนี่ยได้นะร่วมรับฟังด้วยนะ คือวันนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คำคำหนึ่งที่มันโผล่ขึ้นมานะ คือคำว่าควายแดง คนมองคนเสื้อแดงที่เรียกกันว่าควายแดงเนี่ยนะ ในมุมมองต่างกันออกไปนะ แล้วประวัติศาสตร์ที่มันผ่านมาเนี่ยเราก็รู้ว่าคนเสื้อแดงเนี่ย นะต่อสู้แล้วก็บาดเจ็บล้มตายนะ ความเป็นธรรมไม่ได้นะ ไม่ได้รับ แล้วพอมาถึงวันนี้นะอุ๊งอิ๊งได้ขึ้นเป็นนายก เพื่อไทยได้เป็นนายกนะ ปรากฏว่านะ อำนาจที่หอมหวานเนี่ยมันก็ทำให้ นะพฤติกรรมของ คนที่จะต้องเป็นรัฐบาลเนี่ยนะ โดยการเขาเรียกว่าโดยการ สวามิภักดิ์หรือว่าจะใช้คำว่า โดยการ สมรสข้ามข้ามขั้วนะ <laughs> ซึ่ง แน่นอนนะเงื่อนไขต่างๆเนี่ยทำให้พฤติกรรมของเพื่อไทยมันเปลี่ยนไปเยอะ เช่น วันครบรอบการเสียชีวิตตั้งแต่ สิบ เมษายนนะ จนถึงวันถูกยึดอำนาจ สิบเก้า เอ่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเนี่ย โดนสังหารเนี่ย โทษที ที่ฆ่ากันตายนะตั้งแต่ สิบ ธันวาจนถึงนู่นนะเดือนพฤษภา สิบแปด สิบเก้า แล้วมั้งนะ ที่โดนยุบ สลายการชุมนุม นานจนจำไม่ได้แล้วแต่คดีความไม่ไปไหนไม่มีใคร ถูกลงโทษนะ หัวข้อนี้มันมีแรงดลใจมาจากมี ที่ทางทวิตเตอร์นะ ก็มีท่านหนึ่งผมไม่ได้รู้จักหรอก แต่เคยผ่านตานะว่าดูก็น่าจะเป็นคุณภาพอยู่แล้วนะ แต่เท่าที่ดู เป็นคนกรุงเทพวัยน่าจะกลางๆคนแล้วแล้วก็คงจะมีการศึกษานะพอสมควรนะ ก็มันมีประเด็นว่าผม เอาคลิปของ อภิสิทธิ์ที่เขาพูดกันเรื่องนะความเป็นมาเป็นไปทั้งหลายแล้วอภิสัยทัศน์ต่างๆนะ แต่ว่าคนที่เขาโพสต์เนี่ยเขาโพสต์ประมาณว่า พิสิทธิ์อภิสิทธิ์เนี่ยเขาก็ขึ้นมาด้วยความชอบธรรมนะ มาจากการเลือกตั้งผ่านสภานะเป็นประชาธิปไตยทำไมทักษิณจะต้องปลุกคนเสื้อแดงขึ้นมาด้วยนะ ผมก็พิมพ์ประโยคแค่ว่า แล้วพวกคุณนะประเด็นมันคือพวกคุณนะไม่มีสิทธิ์จะไป สั่งฆ่าประชาชน เขาก็มาตอบประมาณว่าได้สั่งฆ่าที่ไหนใครจะไปโง่ฆ่าหลักฐานมีหรือเปล่านะเนี่ยทักษิณเนี่ยนะ อะไรประมาณนี้มันก็ปลุกคนขึ้นมาแล้วจะรู้ได้ไงว่าไม่ใช่ นะทักษิณเป็นคนสั่งฆ่า คือเรื่องนี้ผมเนี่ยทนไม่ได้ นะแล้วพวกประเภทเถียงชัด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 ไปเรื่องนู้นไปเรื่องนี้ นะ มันก็เลยจำเป็นต้องนะใช้คำแรงหน่อยควายนะจริงๆมันนึกตอนนี้คำว่าควายยังดีไป ควายมันไม่ทำให้เดือดร้อนมันไม่นึกถึงว่าคนนั้นคนนี้จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไปเหยียบย่ำคนตายอะไรเงี้ยหรือดูถูกชีวิตเพื่อนมนุษย์ นะ <coughs> มันไม่ใช่คนที่กูรักกูชอบนะมันตายก็สมควรแล้วประมาณอย่างเงี้ยนะถ้าไปขนาดแต่คนนี้เขาไม่ได้เป็นขนาดนั้นค่อนข้างสุภาพ แต่จำเป็นต้องต้องแรงเพราะว่าประเด็นของผมคือคำสั่ง คุณไม่มีสิทธิ์ไปสั่ง แล้วก็ทำให้เกิดการบาดเจ็บล้มตาย เนี่ยคนที่มันลุ่มหลงขนาดไม่รู้ว่าการบาดเจ็บล้มตายเนี่ยมันมาจากคำสั่งของใครเนี่ย นะแล้วมันก็ยังไปโอ้โหพูดแสดงความ ฉลาดนะ จำเป็นต้องสั่งสอนให้มันรู้ว่ามึงโง่แล้วมึงไม่เข้าใจแล้วมึงเสือกจะนะเถียงลมๆแล้งๆไปเรื่อยเปื่อยไอ้ประเด็นต่างๆที่มันพูดมีอะไรที่ผมไม่รู้นะ เพราะนั้นก็เลยจำเป็นต้องเล่นแรง มันก็โต้กลับมาทุกคนไม่มีใครอยากจะว่าควายหรอกคนมนุษย์มีศักดิ์ศรีทุกคนนะแต่มันเป็นประเด็นที่อยากจะลองนะ ลองว่าคนที่เขาเชื่อมั่นอภิสิทธิ์เนี่ย ก็แสดงว่าเป็นประชาธิปัตย์ก็คือสลิมนั่นแหละแต่สลิมเนี่ยมีหลายประเภท นะงมงายไปเลยพันธมิตรไปเลยก็มีหรือเป็นประชาธิปัตย์แล้วก็ต้องการกำจัดทักษิณเกลียดทักษิณเนี่ยทางเดียวที่จะชนะทักษิณได้ก็คือต้อง ไปหนุนพวกกปปสอะไรเงี้ยเพราะเลือกตั้งก็สู้ไม่ได้ นะพวกนี้พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ยอมรับนะแล้วจนป่านนี้ระบอบมันชัดเจนขนาดนี้มันยังไม่รู้อีกนะว่า ระบอบการเมืองไทยเนี่ยมันเป็นยังไง ที่มันเป็นมาเป็นไปอย่างเงี้ยไม่ใช่เพราะระบอบหรืออย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยนะ ก็ เลยจะมาเล่าให้พี่น้องฟังว่า สาระในเรื่องนี้เสื้อแดงวันนี้ควายแดงเนี่ย นะ ความเจ็บช้ำน้ำใจอะไรมันเป็นยังไงนะ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยก็สลิมก็อกหักเลยนะวันนี้อกหักหลังจากที่เป็นสลิมกำพร้าพ่อพ่อเขาเสียไปแล้วเนี่ยวันนี้อกหักอีกนะ ก็เนี่ยแล้วการเมืองพวกนี้พวกนี้ถ้ายังมันยังไม่สรุปบทเรียนแล้วยังมาอวดว่าฉลาดเนี่ยมันก็ ด่าควายนี่ยังน้อยไปนะมันหาคำอื่นที่ดีกว่านี้ไม่ได้ นะเพราะควายไม่ทำร้ายใครควายมีประโยชน์ นะ จริงๆก็ไม่อยากจะรุนแรงอะไรทำนองนี้แต่ว่าเมื่อพูดไปแล้วมันก็นะจริงๆก็ รู้สึกว่าไม่ควรนะ แต่ว่าก็คงไม่เป็นไรนะเพราะไม่ได้เจาะจง นะ เป้าหมายคือ ติดอยู่กับประเด็นที่ว่า คำสั่ง นะ บอกไม่มีใครสั่ง จริงๆผมเนี่ยบอกว่า ไม่มีสิทธิ์จะไปสั่งแล้วทำให้ตายแปลว่าไม่มีสิทธิ์ทำให้เขาตายนะ ไม่ว่าใครจะเป็นสีไหนเป็นสลิมเป็นควายแดงเป็นอะไรก็แล้วแต่ นะครับไม่ควรอย่างยิ่งที่ รัฐบาลโดยเฉพาะที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย นะจะนั่งหัวโต๊ะแล้วออกคำสั่งแล้วนำไปสู่การที่ยกพลกำลังขึ้นมาแล้วก็ นะยิงประชาชนอย่างนั้นนะหลักฐานมันมีเป็นเชิงประจักษ์เต็มไปหมด และพวกนี้มันเอาหูไปนาเอาตาไปไร่หรี่ตาสักข้างหนึ่งไม่ยอมรับรู้ความจริงแล้วจนป่านนี้มันยังไม่รู้อีกว่าอะไรเป็นอะไรนะ นี่ ขอขอโทษควายนะ ที่เอาไปใช้ผิดที่นะ เอาว่าพี่น้องนะถ้าสนใจอยากจะติดตามฟังนะ พี่น้องต้องไปที่ ตรงนี้นะที่ที่ให้เนี่ยตรงเนี้ย ยู อาร์ แอล ที่ให้เนี่ย <coughs> คือข้างบนนะเป็น Twitter นะครับ ข้างล่างก็เป็น Facebook นะเข้าไปแล้วก็จะไปเจอไลฟ์นะเดี๋ยวสักครู่เราเจอกันนะครับ